สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับติ่งหมอลำพอพอล่ะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถึงขั้นไปด่าแม่ผู้เสียชีวิตของคุณใหม่พัชรี ล่ะครับ เอฟ ซี ติ่งประเภทนี้แหละครับ จะพาศิลปินของตนเองบรรลัยไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยเพจ อีเซียม แอล วี หก ก็ได้โพสต์ข้อความว่า อันนี้แรงเกินไปนะ ทอมกุ้งติ่งหมอลำพอพอ ลามปามไปสาบแช่งถึงคุณแม่ ของใหม่พัชรีแฟนเพจ อันนี้มึงเลวมาก หมอลำพอพอจะดูแย่ ดูตกต่ำเพราะมีติ่งที่คุกคามต่ำตมแบบนี้ โอ้โห นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็ได้แชร์ข้อความของติ่งหมอลำนะครับที่ด่า โดยมีข้อความว่า แม่อีใหม่พัชรีขี้เหล้าตายไปไม่แปลก เนรคุณน้องจุดจุดจุดคบไม่ได้ โอ้โห แรงมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถือว่าแย่มากๆเลยนะครับ ที่ไปด่าพาดพิงบุพการี ผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แค่ไม่พอใจที่เขาลงภาพพวงหรีดนะครับ ไม่มีภาพของพวงหรีดศิลปินของตนเอง แค่นั้นเองนะครับ ถึงกับเดือดนะครับ ถึงขั้นสาปเขาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่า โอ้โห สอดอนี่แย่จริงๆเลยนะครับ คนแบบนี้ใครคบด้วยนะครับ ก็พาบรรลัยนะครับ ไม่มีวันเจริญแน่นอนนะครับ หากมีคนประเภทนี้เป็นเพื่อนนะครับ ที่คบค้าสมาคมนะครับ จะพาตัวเองตกต่ำนะครับ คนที่มีสอดอแบบนี้นะครับ แค่เขาทำไม่ถูกใจตนเองนะครับ ถึงขั้นสาปแม่เขาเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และเพจอีเซียมก็โพสต์ข้อความเพิ่มเติมนะครับ โดยบอกว่าอยากให้คุณใหม่พัชรีฟ้องเคสนี้ค่ะ บุคคลที่เป็นติ่งและเป็นคนสนิทของหมอลำพอพอ บุคคลนี้เพจมีข้อมูลส่วนตัว หากคุณใหม่ต้องการฟ้อง เพจยินดีส่งข้อมูลบุคคลนี้ให้ค่ะนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่โพสต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าเกินไปครอบครัวพี่ใหม่เขาเกี่ยวอะไรด้วย และพี่ใหม่เพิ่งสูญเสียแม่ไปต้องมาเจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้ ทำไม เอฟ ซี พอพอไม่แยกแยะ ไม่รู้กาลเทศะอะไรเลยหรือ ได้มาด่าแม่พี่ใหม่แบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอีสันขวานนี่แก่แล้ว ก็เนื้อหัวสมองขึ้นราหรือไง แนะนำให้คุณใหม่ฟ้องเลยค่ะ อยากเห็นอีแกร้องไห้ไหว้สวยๆอีเหี่ยวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแรงมากด่าศิลปินของฉันมันเกินไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็เป็นบางส่วนของคอมเมนต์ชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านถึงอย่างไรก็ตามนะครับเราควรจะมีลิมิตในการควบคุมอารมณ์ของตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรไม่พอใจอะไรก็ไปด่าถึงพ่อถึงแม่เขาแบบนี้นะครับ มันไม่ดีเลยนะครับเคสนี้น่าจะสั่งสอนนะครับโดยการฟ้องร้องดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมันเกินไปจริงๆนะครับ เอฟ ซี จะคอมเมนต์จะว่าอะไรควรนึกถึงนะครับระมัดระวังว่าตนเองจะต้องโดนคดีนะครับ ไปหมิ่นประมาทเขาแบบนี้นะครับ